นามเทิดเกียรติปิตุรงค์องค์ราชา นวมินทกษัตริยาธิราชเจ้า สง่าคู่เคียงนภาประดับดาว พระมิ่งเกล้าป้องปกพสกไทย จอมกษัตริย์นักบินปิ่นเวหา พระปรีชาเลิศสมบรมสมัย พระมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าพไทย ศูนย์รวมใจคุ้มชีวาทั่วธานิน ทะงามคู่เคียงฉัตรองค์ราชา เพ็ญพระยศจรัสล่าไปทั่วถิ่น เพ็ญพระเกียรติจรัสฟ้างามโสภิน ครองบุรินทร์เคียงคู่พระจอมไทย ร่มฉัตรทองคุ้มประชาปิ่นประเทศ ทะปกเกตอภิบาลผ่านรัชสมัย ทุกแห่งหนร่มเย็นเป็นหลักชัย เกริกเกียรติไกลขอจงทรงพระเจริญ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองทัพอากาศ จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประดิษฐานณด้านหน้าอาคารกองบัญชาการโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พร้อมเชิญอักษรพระบรมาภิไธย ภปร ประดิษฐานที่แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ ซึ่งถือเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรองค์แรก ที่พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้หน่วยงานราชการจัดสร้างขึ้น นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แก่โรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช กองทัพอากาศ และชาวจังหวัดสระบุรี โรงเรียนในเรืออากาศ เป็นสถาบันการศึกษาทางทหาร ระดับอุดมศึกษา สถาปนาขึ้นเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ในรัชสมัย พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า มีภารกิจที่สำคัญยิ่งในการผลิตนายทหารสัญญาบัตรหลัก และนักบินให้แก่กองทัพอากาศ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงพระเยาว์ ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาประกอบพระราชกรณียกิจ ณ ฐานทัพอากาศดอนเมือง และโรงเรียนในเรืออากาศในหลายวโรกาส อันนับเป็นเหตุผลสำคัญยิ่งที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระราชหฤทัยกิจการด้านการทหารและการบิน ทรงรับเป็นนักเรียนในเรืออากาศ หมายเลขประจำพระองค์ เจ็ด ห้าสอง และทรงทำการฝึกบินกับเครื่องบินหลายแบบของกองทัพอากาศ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีชั่วโมงฝึกบินกับเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า มากกว่า สองพัน ชั่วโมงบิน และมีชั่วโมงฝึกบินกับเครื่องบินรวมทุกแบบมากกว่า สองพันแปดร้อย ชั่วโมงบิน ทรงได้รับการถวายพระเกียรติในอดีตว่าเจ้าฟ้านักบิน และทรงเป็นประถมกษัตริย์นักบินในปัจจุบัน นำมาซึ่งความปลื้มปิติสู่กองทัพอากาศ และโรงเรียนในเรืออากาศที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณและความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระมหากษัตริย์ พระผู้เป็นที่รักและศูนย์รวมใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งสองพระองค์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพอากาศได้ดำเนินโครงการปรับย้ายที่ตั้งโรงเรียนในเรืออากาศจากดอนเมืองมายังที่ตั้งใหม่ณอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี ประกอบกับในปีดังกล่าว เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กองทัพอากาศจึงได้ขอพระราชทานชื่อให้แก่โรงเรียนในเรืออากาศแห่งใหม่ เพื่อความเป็นสิริมงคล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานชื่อ โรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช อันมีความหมายว่า โรงเรียนในเรืออากาศใหม่ ที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงเป็นกษัตริยาธิราชที่ยิ่งใหญ่รัชกาลที่เก้า เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นับเป็นความวิปโยคใหญ่หลวงแก่ประเทศชาติ และนำความเศร้าโศกเสียใจมาสู่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเป็นยิ่งนัก เมื่อพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เสด็จสวรรคต ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อกองทัพอากาศ และโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช กองทัพอากาศจึงได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ประดิษฐานณโรงเรียนในเรืออากาศ นวมินทกษัตริยาธิราช อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี เพื่อเป็นเครื่องรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และประกาศพระเกียรติคุณสืบต่อไปนานเท่านาน การจัดสร้าง มีนายกิติชัยตีรัตน์วิชา เป็นประติมากรผู้ออกแบบ และเป็นผู้ปั้นพระบรมรูปต้นแบบ โดยกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ได้ตรวจพิจารณาความถูกต้องและความเหมาะสมต่างๆ อย่างเข้มงวด พระบรมราชานุสาวรีย์ที่กองทัพอากาศจัดสร้าง มีขนาดความสูง สี่เมตรยี่สิบห้าเซนติเมตร ส่วนแท่นประดิษฐานสูง สี่เมตรยี่สิบเซนติเมตร จึงมีความสูงรวมทั้งสิ้น แปดเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร จัดสร้างลักษณะพระอิริยาบถทรงยืน พระหัตถ์ซ้ายทรงประคองกระบี่ ฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพ คลุมด้วยฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีบรมราชวงศ์ ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ประกอบด้วย เครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้า ปฐมจุลจอมเกล้าวิเศษ วัสดุที่ใช้จัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์เป็นโลหะผสม รมผิวสีดำมันปู นอกจากนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้กองทัพอากาศ จัดสร้างพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรจำลอง ความสูง ห้าสิบ เซนติเมตร จำนวน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ เพื่อพระราชทาน และมอบให้แก่ผู้มีอุปการะคุณสมทบทุน มูลนิธิโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ กองทัพอากาศและชาวจังหวัดสระบุรี จะดูแลรักษาทำนุบำรุงพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรที่ประดิษฐานณโรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราชแห่งนี้ ให้มีความสง่างาม สมพระเกียรติ และเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญ เพื่อให้นักเรียนในเรืออากาศ กำลังพลกองทัพอากาศ และพี่น้องประชาชนได้ถวายราชสักการะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อความเป็นสิริมงคล และประกาศพระเกียรติคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรให้ยั่งยืนและยิ่งใหญ่ไพศาลสืบไป